สวัสดีครับผม ARTY DIY นะครับกลับมาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้นะฮะผมกลับมากับแบรนด์ TEXUSBULL อีกเช่นเคยครับ ตัวนี้เลยนะครับ กระทิงพันดุของเรานั่นเอง ตัวนี้นะฮะมาในรุ่นโมเดลนะครับ ที เอ็กซ์ เก้าหกสามสาม ตัวนี้นะฮะจะเป็นสว่าน สาม ระบบนั่นเองนะฮะจากคราวที่แล้วที่ผมได้ Review ไปเป็นสว่าน สอง ระบบนะฮะคราวนี้นะก็จัดเป็นตัว สาม ระบบเลยนะฮะเอาไว้สำหรับเจาะปูนได้นั่นเองนะครับตัวนี้นะฮะแรงบิดสูง ห้าสิบห้า นิวตันเมตร คอสั้น สิบหก เซน สาม โหมดเจาะการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นขันสกรูเจาะธรรมดาหรือว่าเจาะกระแทกครับ หัวเหล็กทั้งชิ้นนะ อันนี้ spoil เลยนะครับ ตัวหัวจับของเขานะ เป็นหัวจับ Peacock ครับ ยี่ห้อนี้รับประกันเลยไม่มีรูดอย่างแน่นอน แต่ต้องใส่ให้แน่นด้วยนะ ถ้าใส่ไม่แน่นก็รูดได้นะฮะ ถ้าเราใส่แน่นแล้วมันไม่รูดเลยจริงๆนะสำหรับตัวหัวของแบรนด์ Peacock นะฮะตัวนี้นะฮะเป็นชุดเต็มนะครับ อุปกรณ์ครบพร้อมใช้งาน สามสิบสาม ชิ้นนะครับ ก็จะมีของแถมประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ สอง ก้อน สอง แอมป์อาวในเซ็ตครับ แล้วก็เป็นกระเป๋าเหมือนเดิมฮะ และตัวนี้เช่นเคยครับ ลงทะเบียนรับประกันสินค้าออนไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สินค้ามีการรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ตัวนี้เช่นเคยนะครับ สเปคนะฮะจะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ใช้แบตเตอรี่เป็น ยี่สิบ โวลต์นะครับ หัวจับแน่นอนครับ เป็นตัวโลหะนะฮะ หัวจับดอกตัวนี้นะครับ จับได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรจนถึง สิบ มิลลิเมตรครับ No Load Speed ที่เคลมนะฮะ ตัวเกียร์หนึ่งนะฮะ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม เกียร์สอง จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน อาร์ พี เอ็ม นะครับ Impact Rate นะฮะ อัตราการกระแทกที่เกียร์หนึ่งจะอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ครั้งต่อนาที ที่เกียร์สองจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครั้งต่อนาที ตัวเลขนี้อาจจะไม่ได้เยอะนะฮะ แต่ว่ามันก็สมกับที่มันเป็น compact แบบนี้นั่นเองนะครับ ตัว Max Torque ห้าสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ตัว Torque Setting ยี่สิบ บวก สาม นั่นหมายความว่าคือปรับได้ ยี่สิบ ระดับนะฮะ บวก สาม ก็คือการปรับโหมดนั่นเองนะฮะ เจาะเจาะกระแทกแล้วก็ขันสกรูครับ ตัวนี้นะฮะสามารถเจาะไม้ได้สูงสุด สามสิบห้า มิลลิเมตร เจาะเหล็กได้สูงสุด สิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เจาะคอนกรีตสูงสุด สิบ มิลลิเมตรนะฮะ น้ำหนักตัวเปล่าอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดหก กิโลกรัม หรือว่าประมาณ แปดร้อยหกสิบ กรัมนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูเลยครับ แน่นอนฮะตัวนี้ TEXUSBULL นะครับจะอยู่ในกล่องที่เป็นกระดาษฟูกแบบนี้นะ แต่ว่าด้านในนะครับเขาก็จะมีเป็นถุงตัวนี้นะครับเป็นกระเป๋าใส่เครื่องมือมาให้เท่าที่ผมได้เห็นจากตัวแรกนะฮะตัวที่เคย Review ไปก่อนหน้านี้ ผมบอกเลยกระเป๋าเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะ ใส่ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสว่านตัวแบตเตอรี่หรือตัวอุปกรณ์ของแถมทั้งหมดนะครับเนี่ยเราใส่เข้าไปในนี้แล้วเราก็รูดซิปนะ ตรงนี้ก็ยังใส่ของข้างนอกได้นะครับสองฝั่งเลยนะเออผมว่าดีนะเนี่ยอย่างเงี้ยแบตเตอรี่ก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับหรือจะใส่อยู่ข้างในก็ได้นะครับใส่เข้าไปได้เลย สบายมากๆ อันนี้คือแถมมาแบบนี้ดีเลยครับ แล้วถัดมานะฮะก็จะเป็นตัวใบลงทะเบียนรับประกันของแบรนด์ TEXUSBULL เขานะครับ ก็คือจริงๆมันลงทะเบียนรับประกันออนไลน์ได้อยู่แล้วละฮะ แต่ว่าตรงนี้เขาก็ยังเป็น warranty card มาให้อยู่นะครับ แล้วก็มีประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นใบ checklist ของเขานะครับ ตัวนี้ก็จะเขียนเอาไว้นะครับว่าด้านในเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างที่อยู่ในนี้ แล้วก็เป็นใบคู่มือการใช้งานสำหรับ TEXUSBULL ตัวนี้นะครับ เป็นภาษาไทยอ่านง่ายเข้าใจนะครับ แล้วก็มีอินโฟกราฟิกประมาณนี้เลยนะครับ เยี่ยมนะ แล้วก็มีตัวบอก spare part diagram ด้วยนะครับ เยี่ยมเลยครับ ถัดมาที่ตัวนี้ฮะก็จะเป็นของแถมของเขานะครับ ก็พวกดอกสว่านต่างๆนะฮะหัวลูกบล็อกต่างๆนะครับ ตัวกระดูกงูนะฮะแล้วก็ตัวดอกไขควงต่างๆ ประมาณนี้เลย อันนี้คือถือว่าดีนะ พร้อมใช้งานเลยนะครับ และนี่ครับเป็นแท่นชาร์จของเขาสังเกตไหมฮะตัวเก่าที่ผมได้รีวิวที่เป็นสว่าน สอง ระบบตัวนั้นจะให้เป็นแบบ wall charge นะฮะก็คือเป็นหัวชาร์จขนาด หนึ่ง แอมป์แต่ตัวนี้นะฮะให้มาเป็นแท่นชาร์จแบบนี้แล้วนะครับ เยี่ยมเลยกี่แอมป์เอ่ยโอเคเลยนะให้มา หนึ่งจุดห้า แอมป์นะ สามสิบ วัตต์ ผมมั่นใจนะเขาน่าจะให้ตัวแอมป์ตรงนะ แต่ยังไงเลยเดี๋ยวผมทำ test difference กับตัวแบรนด์อื่นให้นะฮะว่าแท่นชาร์จแต่ละแบรนด์ให้มากี่แอมป์นะครับแล้วก็ test จริงได้ประมาณกี่แอมป์อันนี้ขอติดไว้ก่อนเดี๋ยวทำให้แน่นอนครับ สวยนะแท่นชาร์จเขานะครับเป็นออกสีประมาณนี้เลยประจำแบรนด์ของเขานะ เยี่ยมเลยฮะและแน่นอนครับแบตเตอรี่อย่างที่บอกครับได้มาถึง สอง ก้อนนะฮะโอ้โห ใช้งานได้แบบจุกๆเลยอันนี้นะฮะเอาไว้สำหรับเปลี่ยนได้สบายๆเลย แน่นอนครับตัวแบตเตอรี่นะฮะตัวนี้จะเป็นพลาสติก พี เอ นะครับผสม เอ บี เอส นะครับดีมากๆ แล้วก็จะมียาง ที พี ยู แบบนี้นะครับหนึบๆเลยเวลาเราวางกับพื้นนะฮะพื้นลื่นๆพื้นกระเบื้องเนี่ยถือว่าหนึบดีมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้นะฮะที่เป็นตัวสติกเกอร์ของเขาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนฮาโลแกรมสะท้อนแสงแบบนี้สวยนะผมชอบเลยนะครับแล้วตัวนี้นะฮะก็สแกนลงทะเบียนรับประกันได้เหมือนกันนะเขาก็จะมีเขียนเอาไว้นะฮะสำหรับแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะฮะก็คือลงออนไลน์ประมาณนี้ แล้วที่สำคัญแบตเตอรี่มีมอกนะฮะตัวนี้ถือว่าเยี่ยมเลยปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้อย่างที่ผมเคยบอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้ว เนื่องจากตัวนี้เป็นขั้วซ็อกเก็ตแบบ DY นะฮะหรือว่าเป็น DI DI แล้วแต่เรียกได้เลยนะครับนั่นสามารถทำให้มันใส่กับ osuka มาซารุหนานเว่ย Tigron รุ่นที่เป็นขั้ว DY นะฮะแล้วก็อีกหลาย ๆ ตัวได้เลยนะ ผมบอกเลยนะครับตอนนี้สินค้านะฮะหลากหลายยี่ห้อเนี่ยเริ่มมาใช้ขั้วแบบ DY กันเยอะแล้วนะครับจะไม่ค่อยได้ใช้แบบ เอ็ม ที ละก็การเช็คสถานะแบตครับตัวนี้เป็นแบบหยดน้ำนะฮะแล้วก็เวลาเราชาร์จแบตนะอย่างที่บอกครับเหมือนในคลิปที่แล้วเดี๋ยวลองใส่ insert ให้ดูอีกทีก็ได้นะครับมันชาร์จแล้วมันจะวิ่งให้ด้วยนะเฮ้ยอันนี้เฟี้ยวผมไม่เคยเห็นว่ามันวิ่งแบบนี้นะอันนี้ถือว่าดีชื่นชมครับและสุดท้ายครับตัวนี้เป็นตัวเครื่องของเขาและนี่คือเป็นตัวสว่านสามระบบของเขาโอ้โหมันดู compact เล็กกระทัดรัดดีมากๆครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูวัสดุกันครับเอาละฮะในเรื่องของตัว body นะผมบอกเลยไม่ได้แตกต่างกับตัว สอง ระบบเลยนะฮะขนาดไซส์ของเขานะครับก็ยังเท่าๆกันนะพูดง่ายๆว่าตัวนี้คือ compact เล็กกระทัดรัดมากๆเลยนะมันเข้ามือมากๆเลยนะตัวนี้ไม่ว่าจะทำงานในที่สูงนะผมว่ามันก็สบายเพราะมันไม่ได้หนักมากยิ่งใช้กับแบตเตอรี่สองแอมป์อาวด้วยนะครับสบายเรื่องวัสดุครับ body ตัวนี้นะครับเป็น พี เอ หก จี เอฟ สามสิบ นะครับตัดสลับด้วย ที พี อี ที พี ยู ตัวนี้นะครับ texture เขาก็จะมีประมาณนี้เลยพูดง่ายๆนะฮะเหมือนกับตัว สอง ระบบเปียบเลยไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันจนเป็นนัยยะสำคัญนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวกิมมิคประมาณนี้ครับแล้วก็ปั๊มนูนคำว่า บี แอล นะครับบ่งบอกว่าเป็น brushless motor นะฮะแล้วก็มีเส้นสายประมาณนี้ครับแต่รุ่นนี้ไม่ได้มีสายคล้องมือนะแล้วก็ตัวขั้วแบตเตอรี่นะครับจะสามารถให้ตัวได้หน่อยหนึ่งนะครับก็คือเวลาเรา เจาะกระแทกเนี่ยนะฮะตัวนี้มันก็จะเป็นการ absorb นะฮะซับแรงกระแทกไประดับหนึ่งนะครับประมาณนี้ งานประกอบก็ถือว่าดูดีตามสไตล์แบรนด์ของ TEXUSBULL เลยนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับมีปั๊มลึกคำว่า Brushless นะครับแล้วก็ตัดสลับด้วยสีของแบรนด์เขาสวยๆเลยตรงจุดนี้นะฮะโลโก้แบรนด์เป็นปั๊มนูนนะครับแล้วก็ตัดสลับด้วยสีขาวตัดบนพื้นสีดำแบบนี้มันดูโดดเด่นเลยนะทำให้คำว่า TEXUSBULL เนี่ยมันลอยขึ้นมา และด้านในตรงนี้ตรงใบพัดเป็นสีแดงดูดุไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับใช้ได้ตรงนี้นะฮะในเรื่องของสวิตช์นะครับกดดีกดง่ายเลยนะใช้ได้ครับการล็อกสวิตช์ซ้ายขวาไม่มีปัญหาเยี่ยม ถัดมาด้านบนครับตรงนี้เป็นรูระบายอากาศนะครับด้านข้างมีรูอย่างนี้นะฮะหลายๆรูเลย ถือว่าโอเคนะการระบายอากาศของเขาเนี่ยผมไปลองใช้งานมาแล้วนะ ก็เวลาเราใช้ load หนักๆในการเจาะปูนนะฮะมันก็มีความร้อนอุ่นๆมาให้เห็น แต่เมื่อวางไว้สักครู่หรือว่าพักเครื่องไว้สักแป๊บหนึ่งเนี่ยการระบายความร้อนของเขาเนี่ย flow ออกมาดีทำให้เครื่องสามารถใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะครับประมาณนี้การปรับเกียร์นะฮะจากเกียร์หนึ่งไปเกียร์สองไม่ได้แข็งมากนะแต่ก็ไม่ได้ปรับว่านิ่มมือมากนะครับแต่ว่าถืออยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะ ใช้ได้ครับไม่ถือว่าแข็งนะยังปรับได้ง่ายอยู่นะครับแต่อาจจะไม่ได้นุ่มมากประมาณนี้เลยโอเคอยู่นะการปรับของเขานะครับแล้วก็การปรับโหมดด้านหน้าตัวนี้ โอเคเลยนะปรับง่ายดีครับเนื่องจากตัวนี้วงแหวนของเขาเนี่ยมันจะมีเป็นตัวนูนออกมาให้จับแบบนี้นะครับทำให้เราจับเนี่ยแล้วก็เลื่อนปรับได้ง่ายนะฮะมันจะเป็นแบบว่ากระชับเลยนะฮะแล้วก็การปรับคลัตช์นะครับตัวนี้โหปรับดีเลยตัวนี้ เฮ้ยใช้ได้เลยนะตัวนี้ปรับลื่นเลยคลัตช์นะฮะอย่างที่บอกครับยี่สิบระดับนะ โอเคเลยคลัตช์ปรับนุ่มมือมากครับตรงจุดนี้ การปรับคลัตช์ทำได้ดีครับการปรับโหมดก็ถือว่าโอเคเลยแจ๋วว่ะใช้ได้ครับตัวนี้ถัดมาอีกด้านครับตรงนี้เป็น nameplate ของเขานะครับก็จะเป็นตัว serial number ในการลงทะเบียนรับประกันครับประมาณนี้เลยแล้วก็หัวจับดอกอย่างที่บอกครับนี่นะอยากให้ดูนะโอ้โห เป็นไง นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ฮะเป็นหัวของ Peacock เลยนะฮะนี่นะ Peacock เท่าที่ผมเห็นนี่ก็มีหลายแบรนด์ที่นำมาใช้นะหัว Peacock เนี่ยตัวนี้จุดเด่นคือมันจับดอกได้แน่นครับแต่ก็ต้องมีข้อแม้นิดนึงว่าเวลาเราจับดอกสูงสุดนะครับเราใส่เข้าไปเนี่ย เนี่ยฮะ มันจะแก๊กนึงก่อนแล้วก็จะมีกดได้อีกนิดหน่อย อ่ะประมาณนี้เราต้องบิดให้มันได้แบบกึกกึกอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยอันนี้คือแน่นแน่นอนครับแล้วก็เวลาการใช้งานเนี่ยมันจะไม่รูดไม่หลุดเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของหัวดอกสว่านหัวจับดอกยี่ห้อ Peacock นะครับถัดมาด้านหน้าตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะงั้นเดี๋ยวเรามาใส่แบตดูกันว่ามันสว่างไม่สว่างนะฮะ ใส่แบตไปครั้งแรกจะมีตัวไฟ แอล อี ดี ตอบรับสถานะมานะครับว่าตัวนี้เครื่องกับแบตเตอรี่ได้ connect กันแล้วนะฮะโอเคลองดูเรื่องของไฟครับเป็นไงผมถือว่าสว่างนะไฟอ่ะใช้ได้เลยนะครับนี่ โอ้ใช้ได้เลยแหละมันสว่างเลยครับทำงานในที่มืดเลยอ่ะดีเลยนะ มาว่าที่ตัวด้านล่างครับตัวนี้ก็จะไม่มีตัวปรับโหมดอะไรนะครับก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี Indicator แบบนี้นะครับเพื่อบอกว่าแบตเตอรี่มีประมาณกี่ขีดนะฮะก็โอเคฟังเสียงคร่าวๆกันนะครับ โอเคเลยนะ ลองดูครับว่าสวิตช์ปรับได้ประมาณกี่ระดับนะฮะ อันนี้คือเบาสุดนะฮะ เฮ้ยรอบเบาดีนะ เดี๋ยวต้องวัดดูสักหน่อยว่าเบาเดินได้เท่าไหร่นะ อ่าอันนี้สองแล้วนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เฮ้ย ถึงเก้าเลยเหรอ ลองอีกทีดิ เดี๋ยวลองดูนะครับ มันจะเริ่มจากเบาก่อนนะ เบานับเป็นหนึ่ง นี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เฮ้ย ปรับได้ถึงประมาณ เก้า ระดับขึ้นอยู่กับปลายนิ้วท่านผู้ชมเลยนะ อันนี้ก็ถือว่าดี แต่จุดสังเกต หนึ่ง กับ สอง จะเป็นแบบ linear นะ หมายถึงว่ามันค่อยๆดันเข้าไปมันจะวืดอย่างนี้ได้นะครับ หนึ่ง กับ สอง เท่านั้นนะฮะ ลองดู เห็นไหม เนี่ย หนึ่ง กับ สอง ประมาณนี้ครับ แต่พอสามนี่จะกระโดดละ ก็ประมาณนี้ฮะหนึ่งกับสองก็จะเป็นแบบ linear ก็คือค่อยๆจูนขึ้นไปได้ แต่พอสามอ่ะมันก็จะกระโดดไปเป็น step นะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอะไรประมาณนี้ฮะ อันนี้ก็คือเป็นเสียงของทาง TEXUSBULL ตัวนี้ที่เป็นตัวสามระบบนะฮะ นะครับ และตัวนี้ผมก็ใส่เป็นดอกสว่านตัวดีตัวเดิมของผมเลยเป็น สิบมิลลิเมตรของทาง Pumpkin นะครับ ดอกเขาใช้มานานมากเลยนะฮะ ถามว่ามีการทื่อลงไปบ้างไหมก็นิดหน่อยครับ แต่ที่ผมเลือกใช้ดอกเก่ามา test เนี่ย เราจะได้รู้ไปเลยนะ ว่า TEXUSBULL ตัวนี้แรงไม่แรงนะ โอ้ทะลุแล้วนะ รอบมี drop ลงไปบ้างนิดนึงนะ ตามแรงที่ผมกดลงไปนะ ผมบอกเลยนะ สไตล์การเจาะของผมที่ผมเอามา test นะ ผมเจาะแบบว่ากดแรงๆ หนักๆเลยนะ ให้เครื่องมันแบบให้ overload มันทำงานกันไปข้างเลยนะ ตัวนี้นะ ไม่ตัดนะ ถือว่าใช้งานได้ บางตัวนะ ถ้ามันไม่ไหวมันตัดเลยนะ เดี๋ยวลองสักรูครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ แบตตัวนี้เป็นแบตเตอรี่สองแอมป์อาวนะ แล้วก็ไม่เต็มนะ ผมใช้ไป นิดนึงแล้วนะ แล้วก็ยังไม่ได้ชาร์จเลยนะครับ ก็ถือว่ามีประมาณสองขีดนะ ทะลุเรียบร้อยครับ โดยตรงนี้ผมจะลองเป็นโหมดเจาะนะครับ ก็คือจะใช้เป็นโหมดขันสกรูตรงลงไปแบบนี้เลยนะครับ จะไม่มีคลัตช์มาเกี่ยวข้องนะฮะ จะทดสอบระหว่างเกียร์สองและเกียร์หนึ่งนะ แต่โดยตอนแรกผมจะทดสอบเกียร์สองก่อนนะครับ แน่นอนครับ เป็นสกรู diameter ห้ามิลลิเมตรยาว หก นิ้วนะ จะดันลงไปดูนะครับว่าเกียร์สองสุดไหมนะครับ แล้วค่อยลงไปที่เกียร์หนึ่งนะ ตามลำดับ อ่ะ ฝั่งนี้จะเป็นเกียร์สองก่อนละกันนะครับ แล้วลองดูด้วยนะว่า มันจะรูดไหมนะครับ อ่ะ ที่เกียร์สองครับ ไป โอเค overload ตัดนะครับ ตัวนี้ overload ทำงานแล้ว ก็จะลงไปประมาณครึ่งหนึ่งนะ ลองดันดูไหมฮะว่าลงได้ไหม อ่ะ ได้ประมาณนี้ อีกทีไหม โอเค สามครั้งได้ประมาณนี้ครับ เกือบสุดเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองกันที่เกียร์หนึ่งครับ อ่ะ ผมปรับไปที่เกียร์หนึ่งแล้วนะ ฝั่งนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะครับ โอ้ถ้าสองลงได้ขนาดนี้นะ ผมว่าหนึ่งยังไงก็สบายสบายครับ โอ้โห เอาเรื่องนะ แรงบิด ห้าสิบห้า นิวตันเมตรของเขาผมบอกเลย ถ้าเป็นนิวตันเมตรแท้ยังไงผมว่ามันก็ลงสบายนะครับ โอเค ฝั่งนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะ ลองดูครับ สุดฮะ โอ้โห ดูมิดเลย มิดจริงๆ เยี่ยมเลยนะ สรุปเลยนะ โอ้โห แบบฝั่งนี้เกียร์สองนะครับ ก็ดันลงไปสามครั้ง หลังจากที่มันตัดครั้งแรกนะครับ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ก็ทั้งหมดคือรวมมันอะสามครั้ง มันลงไปเกือบสุดนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือสุดเลยนะ เฮ้ย แล้วมันลงนิ่งๆด้วยดิ มันลงนิ่มๆมากเลยนะ เอาเรื่องเลยนะครับตัวนี้ เอาพูดตรงๆนะ มันไม่ได้ฝืนกำลังเครื่องครับ มันลงไปแบบนิ่มๆ เนิบๆ ลงเรื่อยๆเลยแบบ โอ้โหอีกขั้นตอนหนึ่งตรงนี้เราจะมาทดสอบระบบคลัตช์กันนะครับ ว่าคลัตช์ของตัวสามระบบกับสองระบบเนี่ยความละเอียดมันแตกต่างกันเยอะหรือมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามันไม่แตกต่างนะ โดยการผมจะปรับมาที่โหมดตรงนี้ฮะ เป็นโหมดขันสกรูนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะเริ่มที่คลัตช์นะครับ ตัวนี้มันมี ยี่สิบ ระดับ ผมก็จะใช้เหมือนเดิมครับ ห้า สิบ สิบห้า และ ยี่สิบ นะครับ เนี่ยปรับง่ายมากนะคลัตช์นะ นะครับ เนี่ยเป็นคลัตช์เบอร์ห้าแล้วนะครับ ก็อันดับแรกจะใช้ที่เกียร์สองก่อนนะ แล้วค่อยใช้ที่เกียร์หนึ่งนะครับ โอเค ตัวแรกก็เป็นคลัตช์เบอร์ห้าครับผม ไป โอ้ ดูละเอียดดีนะ เป็นคลัตช์เบอร์สิบแล้วนะฮะ โอเค เป็นคลัตช์เบอร์สิบห้าครับ โอเค แล้วสุดท้ายครับ คลัตช์เบอร์ยี่สิบนะฮะ สูงสุดเลยตัวนี้ อืม โอเค ตัดที่ตรงนี้ครับ อ่ะ ต่อไปเราจะสับที่เบอร์หนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นคลัตช์เบอร์ห้านะฮะ คลัตช์เบอร์สิบแล้วครับตัวนี้ ต่อไปคลัตช์เบอร์สิบห้าครับ และสุดท้ายคลัตช์เบอร์ยี่สิบครับ โอ้ลงได้เยอะอยู่นะเกือบสุดเลยครับเนื่องจากอย่างที่บอกครับตัวนี้ไม่มี kickback นะเวลาขันสกรูลงไม้เนื้อแข็งหรือว่าฝืดๆต้องระวังนิดนึงนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าเรื่องคลัตช์ของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกครับอันนี้ขวามือก็คือเป็นคลัตช์เบอร์ห้าเบอร์สิบเบอร์สิบห้าและเบอร์ยี่สิบตามลำดับนะครับด้านหน้าของกล้องด้านหน้าของคุณผู้ชมเนี่ยจะเป็นคลัตช์ที่ใช้เกียร์สองนะครับส่วนด้านหลังจะเป็นคลัตช์ที่ใช้เกียร์หนึ่งนะฮะเรามาดูที่คลัตช์เบอร์ห้าก่อนแน่นอนครับเบอร์ห้านะเกียร์หนึ่งและเกียร์สองผมว่ามันเท่ากันเลยไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับดูจากในกล้องตรงนี้และจากที่ของจริงที่ผมเห็นเนี่ยคือมันเท่ากันจริงๆครับเพราะฉะนั้นคลัตช์เบอร์ห้าละเอียดเท่ากันนะฮะแล้วก็ใช้งานละเอียดดีนะตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าเนี่ยมั่นใจได้เลยครับสามารถทำงานละเอียดได้ดีมากๆเพราะดูนะฮะยังลงไปได้แค่เกลียวไม่กี่เกลียวเองนะครับสำหรับสกรูที่เป็น diameter ห้ามิลลิเมตรนะถัดมาที่คลัตช์เบอร์สิบครับอันนี้ก็จะเริ่มลงไปได้เยอะนิดนึงนะก็ความละเอียดนะเบอร์สองกับเบอร์หนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วดูในกล้องเนี่ยเหมือนกับเบอร์สองมันจะนูนขึ้นมาหน่อยนึงใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันเท่ากันนะเบอร์สิบนี่ก็ยังเท่ากันอยู่นะฮะก็คือการลงเกลียวลงอะไรเนี่ยไล่กันเลยนะครับเท่ากันเลยนะในกล้องมันอาจจะดูหลอกนิดนึงแต่ว่าถ้าของจริงที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยถ้าเราดูกันจริงๆคือมันเท่ากันครับเพราะฉะนั้นนะฮะระหว่างคลัตช์เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบเนี่ยผมว่าทำงานละเอียดยังได้อยู่ครับแต่ถ้าไม่เกินเบอร์ห้านี่คือสำหรับสกรูตัวเล็กๆละเอียดดีมากถัดมาครับที่เป็นคลัตช์เบอร์สิบห้าอันนี้เริ่มเห็นผลถึงความแตกต่างนะผมลองหมุนไม้ให้ดูนี่ อ่ะถ้าเรามองจากมุมนี้จะเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าคลัตช์เบอร์สองที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมีความละเอียดมากกว่าเบอร์หนึ่งอย่างมากครับเนื่องจากคลัตช์เบอร์สองเนี่ยมันจะโดนตัดทอนแรงบิดลงไปครึ่งหนึ่งนะเพราะว่าเป็นเกียร์สองนะครับแต่เกียร์หนึ่งเนี่ยมันจะส่งแรงบิดเต็มๆห้าสิบห้านิวตันเมตรเลยเพราะฉะนั้นเบอร์หนึ่งมันจะลงได้มากกว่านะฮะก็เห็นได้ชัดมีการแตกต่างอย่างชัดเจนครับถัดมาฝั่งสุดท้ายเบอร์ยี่สิบเดี๋ยวหมุนไม้ให้ดูครับ เห็นไหมฮะก็แตกต่างอย่างชัดเจนนะครับด้านหน้านี่ก็คือลงไปสุดเกลียวนะแต่ไม่ได้สุดตัวน็อตนะครับแต่ด้านหลังนี่คือสุดเกลียวด้วยเกือบสุดตัวน็อตเหมือนกันครับ overload ตัดพอดีเลยนะฮะก็ประมาณนี้นะผมถือว่าคลัตช์เนี่ยมีให้เลือกให้ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับเน้นละเอียดสกรูตัวเล็กๆไม่เกินเบอร์ห้าก็ได้ประมาณนั้นเลยขึ้นอยู่กับหน้างานลองหาคลัตช์ที่เหมาะสมกับหน้างานแต่ถ้าต้องการแบบว่าขันลึกๆหน่อยน็อตตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับหรือว่าลงเนื้อไม้แข็งๆหน่อยเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่เบอร์สิบขึ้นไปก็ได้ครับประมาณนี้ก็ในส่วนนี้เรื่องคลัตช์ผมบอกเลยว่าไม่มีปัญหาดีก็ยังสามารถทำงานละเอียดได้เหมือนกับตัวรุ่นน้องของเขาที่เรา Review ไปก่อนหน้านี้นะอันนี้ถือว่าเยี่ยมนะใช้งานดีเลยนะระบบคลัตช์เยี่ยมมากครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับสำหรับตัว TEXUSBULL ตัวนี้ที่เป็นสว่านสามระบบโมเดล ที เอ็กซ์ เก้า หกสามสาม ตัวนี้นะครับที่เป็นชุดอุปกรณ์พร้อมใช้งาน สามสิบสาม ชิ้นครับก็สรุปเลยนะสำหรับตัวนี้นะงานเจาะปูนผมถือว่าทำได้นะครับแต่อาจจะยังไม่ได้เจาะปูนแข็งๆได้ดีนะฮะแต่สามารถเจาะได้แต่ตัวนี้สำหรับการทำงานทั่วไปนะครับสาย DIY สายพ่อบ้านแม่บ้านนะครับหรือการใช้งานพวกนี้ผมถือว่าโอเคเลยนะฮะแล้วก็อัตราการกระแทกถือว่าโอเคครับสถานขึ้นมือดีถือว่าถี่ใช้ได้อยู่นะครับก็สมกับตัวที่เป็นแรงบิด ห้าสิบห้า นิวตันเมตรและเป็นตัวไซส์ compact แบบนี้เลยผมถือว่าตัวไซส์ compact และแบตเตอรี่แค่สองแอมป์อแต่เจาะได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆครับอีกอย่างหนึ่งตัวนี้มีการรับประกันตัวมอเตอร์ถึงหนึ่งปีด้วยนะผมบอกเลยนะซื้อเหอะครับส่วนเรื่องราคานะฮะตัวนี้ผมบอกเลยผมตกใจอีกแล้วนะเปิดราคามาดีมากๆเลยเอาเป็นว่านะครับราคาแต่ละร้านอาจจะไม่เท่ากันนะฮะแต่เท่าที่ผมได้ดูนะหลังหักส่วนลดแล้วนะราคาไม่ข้าม หนึ่งพันหกร้อย บาทโอ้โหเป็นไงฮะได้แบตเตอรี่สองก้อนทั้งแบตเตอรี่มีมอกเครื่องมีมอกนะและที่สำคัญคือแบบประกันหนึ่งปีอะฮะแต่ให้ราคาเนี้ยไม่ซื้อทนไหวได้ยังไงครับนะผมก็เลย recommend ตัวนี้นะถ้าใครต้องการหาสว่านสามระบบติดบ้านไว้ใช้ทำงานเล็กๆน้อยๆเจาะอิฐบล็อกอิฐมวลเบาเจาะผนังฉาบพวกนี้นะฮะก็ถือว่าเล่นได้เลยตัวนี้ครับก็ถ้าใครที่สนใจนะครับแน่นอนครับพิกัดการสั่งซื้ออยู่ที่ใต้รายละเอียดคลิปเช่นเคยหรือสั่งซื้อได้ที่ YouTube X Shopee ของผมก็ได้นะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ